สวัสดีครับพี่น้อง ก็กลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องพรานต้นสายป่าครับผม บ่มีคลิปต่อนกเขาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งดอกครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับแพน้ำพานครับผม เทศบาลสร้างคอม นี่ครับผม เป็นแพ ท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง หลายครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสร้างคอมครับผมพี่น้อง คุณครับผม ไปผมพาไปเบิ่งครับ พิษจากโควิดนะครับ พี่น้องนี่ครับเงียบกิ๊บเลยครับ บ่มีนักท่องเที่ยวบ่มีหยังเลยครับแพก็จอดอยู่ท่าแหละครับผม บ่แม่นน้อยๆเด้อครับพี่น้องแพนี่ สามสี่ร้อยลำพุ่นเด้ครับ คุณครับผม คุณครับหลายครับพี่น้อง อู้นครับสุดลูกหูลูกตาพี่น้องคุณครับ ไปอีกตั้งหลายครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมยืนสูงๆให้เบิ่ง คุณครับ ครับ ก็ถือสั่งปิดเนาะครับเนาะเพิ่นอ่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ปิด แหล่งท่องเที่ยวครับช่วงนี้เพราะว่าโควิดระบาดครับผม พิษจากโควิดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผลพ่วงจากโควิดเนาะครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ระมัดระวังตัวเด้อครับเด้อบ่แม่นเรื่องไกลตัวครับผม ป้องกันเจ้าของไว้ครับผม เป็นมาแล้วมันยากมันลำบากเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งดูแพแพก็จอดเรียงรายสายอยู่เนี่ยครับพี่น้อง ออกก็บ่ได้ครับผมเพิ่นให้ปิด นี่ครับ ก็มาต่อนกล่ะครับพี่น้องพุ่นครับเจ้าเก้าศูนย์ ผมใส่ไว้เทิงพุ่นนะครับ ขันอยู่ครับขันอยู่นกป่าบ่เขามาเถียงเลย เขามาแป๊บหนึงแล้วก็มาเบิ่งหน้ากันแล้วก็บินหนีครับผมก็เลย บ่ได้ถ่ายผมก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง แพครับผมมาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยว ถ้ามีโอกาสได้เปิดอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับ สภาพน้ำพานครับผม ครับ เอาครับคลิปนี้ก็สิมีแนวมาตอนมาฝากพี่ตอนน้องกันซ้ำนี่แหละครับผม บ่มีอิหยังล่ะครับก็พามาเบิ่งแพครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมแล้วก็สิอ่า นกต่อในทีมงานครับผมนกต่อในค่ายเนาะครับเนาะจะได้หาผลงานฝากพี่ต่อน้องคันบ่มีผลงานต่อนกก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แหละครับเบิ่งหม่องท่องเที่ยวเบิ่งหยังไปหลากหลายครับผม ช่วงนี้ต่อยากครับผมนกเขา นกป่าก็บ่หาว จักเสียจังใดก็เลย เอาไปเอาเสียไปก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า อ่าสวัสดีครับ